ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ PEMIKAZ อีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเปมก็มีไอเทมดีไอเทมเด็ดมาบอกกันอีกแล้วจ้า ซึ่งเป็นรอบนี้เป็น cushion ใน drugstore ราคาย่อมเยาและคุณภาพคับแก้วมากๆเลย แบรนด์อะไรคะ Maybelline Super BB Cushion SPF 29 PA 3บวกนี่เองค่ะ นี่เลย cushion ที่เหล่า blogger กรีดร้องร้องร้อง จริงหรอ ก็ต้องมาลองค่ะ โดยเป็นสอยเบอร์ 03 สี Natural สีเนื้อมานะคะ ต้องโอ้อวดสักนิดหนึ่งว่ากล่อง glow หรูหราอลังการมาก พอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีน้องพับค่ะ เป็นน้องพับที่เขียนคำว่า Maybelline New York นะคะ แบบนี้ เฮ้ย มันปริ่มอะสี cushion เข้มมาก เดี๋ยวไปจะลองแตะให้ดูนะคะ เนื้อ cushion คือชุ่มมากๆฮัลโหล เดี๋ยวขอมาลองกับน้องแขนให้ดูนะ เห็นไหมเอ่ยสีสวอตนี่คือ 403 Natural ค่ะ สังเกตเลยว่าผิวมันจะเหมือนกับสีผิวเป็นเป๊ะเลย แล้วก็แบบ ทำให้ดูเรียบเนียนมากๆ แถมไปดูฉ่ำ glow สุด เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนเลยค่ะ เหมือนเป็น BB ครีมที่มีการปกปิดค่อนข้างสูงอะค่ะ เห็นตะกี้ไหมคะว่าเป็นมีสิวตรงปากช่วงนี้ พอลง cushion แล้วปุ๊บ หายเลย และเปมก็ลงครึ่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเปมไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ก็ดูแบบดูเหลืองขึ้นนิดนึง แล้วดูเนียนขึ้น แล้วก็หน้าดูกระจ่างใสขึ้น ตรงนี้บอกเลยค่ะ ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรือว่า ใต้ตาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ลองดูว่าผิวจะดูแบบ glow อาจจะมีรอยสิวที่มันค่อนข้างเข้มมากๆ มันอาจจะเอาไม่อยู่ แต่ว่าภาพรวมคือโอเคเลย และดูผิวเป็นฝั่งนี้ จะดูค่อนข้างจะมีรอย แล้วก็ผิวไม่สม่ำเสมอกัน ซึ่ง cushion ตัวนี้มันเหมือนเป็น cushion ที่แบบผลิตมาเพื่อสาวไทยอ่ะ แล้วมันดูกริบ แล้วมันดูผิวพอดีไปหมดเลย ซึ่งขอลงอีกครึ่งหน้าสักครู่นะคะ และตอนนี้ก็ลงทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ลุคฉ่ำ glow ปกปิดมากๆเลย ซึ่งน้องก็ดีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ในส่วนของข้อดีคือเป็น cushion ที่ปกปิดเรียบเนียน สีผิว match กับคนไทยมากๆ พับนุ่ม และราคาถูกที่สุดใน Southeast Asia ก็คือ 499 บาท ส่วนข้อเสียนั้น เฉดสีน้อยไปนิดนึงนะ อยากได้มีเบอร์ 1 กับเบอร์ 4 อะไรอย่างนี้ และ ยังไม่ได้คุมมันที่สุด เพราะว่ามันได้ลุคฉ่ำ glow แล้วก็ควรจะมีการเซตแป้ง หรือการทา primer ก่อนลง cushion ค่ะ ตอนนี้ cushion ราคา 499 บาทค่ะ ซึ่งอาจจะมีส่วนลดอีกเยอะแยะเลยก็ลองติดตามกันดูนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ช็อป Maybelline ทุกสาขา
วูดวัตสัน EVEANDBOY บิเทรียมหรือว่าห้างเดอะมอลล์เซ็นทรัลพารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทีย
ก็มีครบนะคะ สำหรับคลิปนี้เป้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ